ใครควบคุมเงินก็ควบคุมประชาชนนะครับ และอย่างนี้เนี่ยรัฐบาลจะให้ใครก็ตามมาควบคุมเงินแทนพวกเขาหรือเปล่า ซึ่งไม่มีวันนะครับ สงครามการเงินจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน Bitcoin จะไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆครับ จะเป็นไงเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
ที่ทุกคนนะครับผมคิมเป็นคุณช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนไปด้วยกันนะครับวันนี้จะพูดถึงสงครามการเงินการบดเบือนการต่อสู้กันระหว่างเงินของทางรัฐบาล กับเงินของเสรีชน อย่างเช่น Bitcoin หรือคริปโตเคอเรนซีอื่นๆนะครับซึ่งบทความที่ผมเอามาจากคุณเจมส์เรกการ์ดนะครับซึ่งเป็นอดีต CIA นะครับก็เป็นนักเขียนหนังสือชื่อดังหลายเล่มเลยนะครับที่เขากำลังออกมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับรัฐบาลเนี่ยกำลังคิดค้นเหรียญของตัวเองเพื่อมาโจมตีนะครับต่อต้านเหรียญเสรีชนหรือ Bitcoin อะไรก็ตามนะครับและพร้อมทั้งบอกอีกว่าคุณอย่าไปดูถูก regulator ดูถูกภาครัฐนะบางครั้งเนี่ยเราเห็นภาครัฐทำตัวก๊อกแก๊กไก่กา แต่อย่าลืมนะครับว่าเขาเนี่ยเล่นเกมการเงินอะไรที่ค่อนข้างเก่งมากเขาควบคุมการเงินควบคุมเรื่องของ political การเมืองเนี่ยมาทั้งชีวิต และอย่าคิดว่าการเงินโลกใหม่อิสระเสรีชนมันจะเกิดขึ้นง่ายๆนะครับเริ่มต้นเนี่ยเจมบอกก่อนนะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่มีการขาดดุลการกู้เงินหรือว่าการ spending ของรัฐบาลค่อนข้างเยอะนะครับในปัจจัยหนึ่งนะฮะที่เป็น critical point หรือว่าเป็นจุดสำคัญเลยนั่นคือเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับเพราะถ้าอัตราดอกเบี้ยมันต่ำหรือว่ามันติดลบเนี่ยนะครับเสรีชนหลายคนอาจจะเลือกที่จะถอนเงินออกมาเก็บเอาไว้ในบ้านตัวเองแทนที่จะไปฝากแบงก์เพราะว่าฝากไปก็ดอกเบี้ยติดลบเห็นภาพใช่ไหมครับแต่เมื่อก่อนเนี่ยเช่นเรานึกถึงในปี 40 เนี่ยนะครับแหมคนแห่กันถอนเงินจากแบงก์มันก็ล่มพังกันระเนระนาดถูกไหมครับแต่ถ้าวันนี้เนี่ยเลกาดบอกว่าถ้ารัฐบาลเนี่ยนะครับเอาเงินทุกอย่างที่เป็นเงินกระดาษเนี่ยไหลเข้าสู่เป็นเงินดิจิตอลครับหรือว่าเข้าสู่ในโลกที่แบบดิจิตอลติ๊กๆนะฮะแปลว่าคุณจะถอนเงินออกมาอย่างไรล่ะนั้นถ้าคุณถอนเงินไม่ได้วันนี้เนี่ยถ้ารัฐบาลเสนออัตราดอกเบี้ยที่ติดลบให้กับคุณ คุณมีหน้าที่เดียวคือจำใจยอมดอกเบี้ยติดลบเพราะคุณถอนเป็นเงินกระดาษไม่ได้ และอย่างนี้ถ้าถามว่าเฮ้ยคนจะเอาเงินพวกเขาเนี่ยไหลไปซื้อ Bitcoin หรือเปล่า มันต้องดูคลิปนี้ให้เห็นชัดกันว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าครับ อย่างแรกคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาดนะครับไม่ยอมแพ้ในการ ลดละเลิกการผูกขาดเกี่ยวกับเงินครับเพราะว่าอะไรครับการเงินเนี่ยเป็นสิ่งที่รัฐบาลเนี่ยนะครับผูกขาดอยู่แล้วนะฮะอันนี้คือผูกขาดชัดเจนนะ monopoly นะครับแปลว่ารัฐบาลควบคุมเงินของเขาได้อย่างเพียงผู้เดียวครับขึ้นอัตราดอกเบี้ยควบคุมการไหลเงินเข้าออกเป็นเรื่องของความมั่นคงอะไรต่างๆ วันนี้เนี่ยถ้าจะมีเงินเกี่ยวกับ Bitcoin ถ้าจะมีเงินคริปโตเคอเรนซีอิสระเสรีชนบอกว่าไม่เอาแล้วเว้ยเงินรัฐบาลเป็น Bitcoin สิสุดยอดกว่าแต่อย่าลืมนะครับรัฐบาลไม่ยอมปล่อย การควบคุมการผูกขาดอย่างแน่นอนครับ นี่คือเรื่องใหญ่ครับ ท่านเจมส์เนี่ยเขาบอกว่าจริง ๆ อยู่ใน Bitcoin เนี่ยแล้วก็เทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยมันค่อนข้างเจ๋งนะครับทรงพลังมากเลย มันไม่ต้องมีตัวกลาง มันไม่ต้องถูกการควบคุมมันถูกแบนไม่ได้ คุณจะแบน Bitcoin เหรอแบนกันทั่วโลกก็ยังเข้มแข็งอยู่ขนาดนี้12 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีใครแตะไม่มีใครแฮ็กเลยต่อแม้กระทั่งถูกโจมตีอย่างหนักหน่วงอย่างมากมายนะครับดังนั้นเทคโนโลยีเนี่ยเจ๋งแบนไม่ได้หรอกนะครับแต่คุณอย่าลืมนะครับว่า Bitcoin เองเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เทคโนโลยีที่อยู่บนอากาศเดียว มันยังมี infrastructure หรือมีโครงสร้างของมันมากมายนะครับอย่างเช่นอะไรเหมืองขุด Bitcoin ครับการใช้พลังงานครับใช้ network อินเทอร์เน็ตต่างๆ มากมาย ซึ่งจริงอยู่รัฐบาลแบน Bitcoin ไม่ได้ แต่เขาสามารถควบคุมหรือมีอำนาจมากพอที่จะกีดกันนะครับเรื่องของ infrastructure ของ Bitcoin หรือ Cryptocurrency ได้ครับ หลายคนก็จะเห็นข่าวเรื่องของการใช้พลังงานเกินไปนะครับทำให้โลกร้อน Bitcoin กินพลังงานเปลืองทรัพยากร หรือแม้กระทั่งการถอดปลั๊กเหมืองในจีนก็ตามครับ มีมณฑลมณฑลหนึ่งเนี่ยนะครับบอกว่าทางรัฐบาลจีนบอกว่าโอ้โหกินไฟเหลือเกินถอดปลั๊กมันเลยนะครับทำให้ต้องลี้ภัยไปขุดที่อื่นกันตามแถวนั้นแปลว่าเฮ้ยจริงอยู่ Bitcoin เจ๋งไม่เถียงสุดยอดนะครับแต่แม่มันก็มีอำนาจบางอย่างที่รัฐบาลสามารถไปกีดกันหรือว่าไปควบคุมได้เหมือนกันนะครับแต่ทางเจมเนี่ยก็มองว่ารัฐบาลเนี่ยคงไม่ไปยุ่งกับเทคโนโลยีหรอกนะครับเพราะว่าคือมันเหมือนอินเทอร์เน็ตนะครับถ้าคุณไปกีดกันเรื่องของเทคโนโลยีมากเนี่ยนะครับมันทำให้ประเทศของคุณหรือการพัฒนาคุณมันก็ล้าหลังไปด้วยถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยแทนที่เขาจะไปดึงให้ Bitcoin มันร่วงลงมาหรือแบบจะกีดกันไม่ใช้เทคโนโลยีเนี่ยรัฐบาลเนี่ยไม่ทำแน่นอนก็ปล่อยให้เทคโนโลยีมัน run ไปเติบโตพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาจะพยายามที่จะควบคุมมันได้ต่างหากครับซึ่งคำคมเท่ๆนะครับสำหรับเจมส์ แรกกาดเขาบอกว่า anyone who controls the money controls the political power นะครับแล้วก็ control เกี่ยวกับ economy ด้วยแล้วก็ people life ชีวิตของผู้คนด้วยครับดังนั้นหมายความว่าใครก็ตามที่ควบคุมเงินนะครับก็จะควบคุมอำนาจทางด้านการเมืองถูกไหมควบคุมเศรษฐกิจแล้วก็คุมชีวิตของผู้คนและคำถามคือว่าเขาจะให้ใครควบคุมแทนพวกเขาไหมครับถ้าไม่ใช่รัฐบาลถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยนะครับแทนที่เขาจะมากีดกันเนี่ยเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยแต่เขากลับสร้างของตัวเองปล่อยให้มัน run ไปแล้วก็สร้างเหรียญสร้างเงินของตัวเองเลยหรือเรียกว่า CBDC นะครับหรือเป็นเงินที่เกี่ยวกับธนาคารกลางหรือรัฐบาลออกเองเป็นขึ้นตรงต่อทางภาครัฐนั่นเองครับคือ CBDC เนี่ยนะครับต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่เหมือนกับคริปโตทั่วไปนะครับมันก็เป็นสกุลเงินดิจิตอลนั่นแหละแต่ว่ามันแตกต่างจากสกุลเงินดิจิตอลอย่างเช่น Bitcoin ต่างๆนานานะครับซึ่งมันจะถูกมองข้ามมากๆนะจากคนรักคริปโตไงเราเข้าใจนะคือคนซื้อ Bitcoin เนี่ยก็อาจจะมองว่าเอ้ยเขาไม่อยากจะไปใช้เงินที่ถูกควบคุมโดยศูนย์กลางไม่ใช้เงินที่ถูก ปั่นป่วนจากทางภาครัฐบิดเบือนพิมพ์เงินอะไรต่างๆมากมายเนี่ยนะครับคนรักคริปโตก็คงจะไม่ชอบ เงิน CBDC ของทางภาครัฐของธนาคารกลางหรอกนะครับซึ่ง CBDC เนี่ยไม่ใช่เงินสกุลใหม่อะไรแต่มันคงเป็นดอลลาร์ยูโร Japanese เยนหรือหยวนอะไรที่คุณเห็นนั่นแหละก็คือเหมือนในปัจจุบันเลยนะครับแต่เงินสกุลใหม่จะเป็นแบบดิจิตอลเท่านั้นดิจิตอลเลยคือเลิกใช้เงินกระดาษไปเลยนะครับมีเพียงแต่รูปแบบช่องทางการชำระเงินนี่นะครับที่จะเปลี่ยนแปลงไปครับซึ่งเอาจริงด้วยเทคโนโลยีเนี่ยมันเจ๋งอยู่แล้วแทนที่รัฐบาลจะไปต่อต้าน Bitcoin เขาก็ทำเหรียญของตัวเองดิโดยใช้เทคโนโลยีที่ under คล้ายๆกันหรือทรงพลังเหมือนกันที่ไม่ต้องมีตัวกลางกันแล้วเพราะว่ามันเพิ่ม productivity ได้แท้จริงๆครับรูปแบบการโอนเงินก็จะเปลี่ยนไปเพราะอย่าลืมครับว่าเทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยนะครับมันไม่จำเป็นต้องมีตัวกลางแล้วหมายความว่าถ้าออกเงินสกุลดอลลาร์ที่เป็น CBDC ได้ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยทางแบงก์ทางเบิงหรือทาง payment gateway ต่างๆเนี่ยแอบหนาวนิดนึงเพราะมันไม่จำเป็นต้องมีแล้วนะครับคือนึกถึงอารมณ์นี้ก็ได้ครับปกติทางรัฐบาลเนี่ยก็จะสร้างโครงสร้างพื้นฐานเองเช่นถนนรถไฟฟ้า ต่างๆนานาถูกไหมพวกนี้ก็ต้องสนับสนุนถูกไหมครับแล้วก็ผูกขาดไว้เพราะมันเป็นความมั่นคงของทางรัฐบาลยอมที่จะจ่ายเงินแพงยอมจะขาดทุนก็ได้แต่มันคือโครงสร้างหลักๆกันนะครับซึ่งหากมองในการเงินเนี่ยนะครับโครงสร้างด้านการเงินก็สำคัญเช่นเดียวกันรัฐบาลอาจจะออกแบบโครงสร้างการเงินที่เข้มแข็งไปเลยแล้วก็ผูกขาดไปเลยนะนี่คือถนนการเงินของฉันท่อลำเลียงเงินของฉันฉันต้องครอบครองเพื่อเรื่องของความมั่นคงกันไปนะครับซึ่งจะเก็บตังค์ไม่เก็บตังค์ก็อีกเรื่องนึงแต่เขาบังคับใช้ให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาใช้ได้อารมณ์เหมือนผูกขาดเลยนี่คือการเงินโครงสร้างเงินใหม่ของรัฐบาลที่เป็นเทคโนโลยีของบล็อกเชนคริปโตอะไรก็ว่ากันไปและบังคับให้ทุกคนต้องใช้เงินของฉันเพราะอย่าลืมครับใครครอบครองเงินคนนั้นครอบครองประชาชนบิดเบือนได้ทุกอย่างก็แล้วแต่ใจรักกันเลยครับนั้นพอมันมีเทคโนโลยีขนาดนี้นะครับการใช้พวกวีซ่าเองหรือมาสเตอร์การ์ดเองอาจจะแอบไม่จำเป็นแล้วก็ได้นะครับเพราะว่าโอนเงินรัฐบาลสนับสนุนเนี่ยไม่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมมันก็ได้ครับซึ่งเจมบอกว่าตอนนี้เนี่ยธนาคารยักษ์ใหญ่คุณต้องระวังคุณต้องเป็นกังวลเลยนะครับเพราะในอดีตก็เคยเกิดเหตุการณ์นี้เหมือนกันที่แบบว่า company ยักษ์ใหญ่เนี่ยนะครับเช่นการทำทางรถไฟต่างๆเนี่ยเคยบูมแล้วก็เคยพังไปนะหรือกระทั่ง GM General Motors เนี่ยก็เคยบูมแล้วก็พังไปแต่คราวนี้เนี่ยการที่ CBDC มาเนี่ยมันอาจจะทำให้พวกแบงก์เนี่ยที่แบบเคยกินเงินอยู่ได้ค่าคอมค่า fee อะไรต่างๆนานามากมายเนี่ยนะครับอาจจะต้องถูกตัดท่อน้ำเลี้ยงนะครับหรือว่าอาจจะเสียส่วนต่างราคากำไรไปเยอะเลยนะครับคุณต้องอย่าลืมว่าแบงก์เนี่ยนะกินเงินส่วนต่างมาเป็นหลัก10หลายสิบปีที่ผ่านมาแล้วก็เป็นเงิน margin ที่ค่อนข้างสูงมากๆนะครับเท่านี้เทคโนโลยีมันมาแล้วเนี่ยรัฐบาลมาทำเองด้วยเนี่ยทั้งความน่าเชื่อถือเองทั้งเรื่องของการสนับสนุนเองเพื่อให้คนได้ใช้เงินเขาเนี่ยมันมีสูงมากดังนั้นแบงก์เนี่ยอาจจะ ร่วงอาจเป็นใบไม้ร่วงเลยก็ว่าได้ครับเจมส์เนี่ยยังบอกอีกว่าในอนาคตเนี่ยคุณเตรียม goodbye นะครับบอกลาความ private ได้เลยหรือว่าความเป็นส่วนตัวได้เลยนะครับเพราะเทคโนโลยีพวก CBDC พวกไอ้เงินคริปโตที่ออกโดยธนาคารกลางของประเทศเนี่ยนะครับมันโปร่งใสหมดแล้วก็ถูกควบคุมแทบจะ ทั้งหมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับความเป็นส่วนตัวเนี่ยมันก็ไม่มีแล้วแหละครับจะเห็นว่าทางที่จีนเองก็ออกมาของตัวเองถึงแม้ทั้งระบบ payment อะไรเงี้ยมันถูก track ได้หมดเลยตามเทคโนโลยีของบล็อกเชนครับซึ่งมันก็เป็นมุมมองเดียวกับที่บอกไปข้างต้นนะครับว่าใครที่ครอบครองควบคุมเงินเนี่ยนะจะควบคุมประชาชน ควบคุมโลก ควบคุมได้ทุกอย่างเลยนะครับดังนั้นการที่จะนำเสนอตัว CBDC หรือเทคโนโลยีอันนี้เนี่ยนะครับเป็นมาตรฐานใหม่ของโลกเนี่ยมันมีความเป็นได้สูงนะครับแล้วเจมส์เนี่ยคือถึงเรียกว่าเป็น global control นั่นเองนะครับทาง US เองหรือยุโรปเองเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าอาจจะแหม ไม่ได้เห็นด้วยสักทีเดียวครับสำหรับตัว CBDC ของจีนนะครับแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นเทรนด์โลกครับถ้าจีนวันนี้เนี่ยนะครับนำเสนอตัวเงินของเขาไปยังประเทศที่เป็นกลุ่มคู่ค้าอย่างแอฟริกาหรือเขาติดหนี้เขาเนี่ยมันเกิด network มากขึ้นนะครับแล้วจริงๆเนี่ยเรื่องของ CBDC เนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นเทรนด์เป็นเหมือน standard ใหม่นะครับลองนึกภาพว่าวันนี้เนี่ยทุกประเทศเนี่ยต่างจะมีเงินสกุลของตัวเองเป็นดิจิตอลอะไรอย่างเงี้ยครับมันเกิดมาตรฐานว่าเฮ้ยทุกคนต้องใช้เงินพวกนี้นะแล้วพอใช้เงินพวกนี้เนี่ยนะครับมันก็เกิดมาตรฐานที่ว่าทุกอย่างจะโปร่งใส privacy ก็จะหายไป หรือแม้กระทั่งการควบคุมเงิน หรือรัฐบาลยังมีอำนาจก็ยังคงอยู่นะครับซึ่งสุดท้ายไปมาไปมาเนี่ยคุณจะเห็นภาพว่าต่อให้เงินเนี่ยนะครับ จะมีบิตคอยไปทางเลือกนะฮะแต่รัฐบาลเองก็ยังจะควบคุมเงินของเขาอยู่ดี ให้เป็นในรูปแบบดิจิตอลหรืออาจจะ payment หรือว่าแบบทรงพลังไม่ต่างจากเงินที่เป็นบิตคอยอะไรพวกนี้นะครับนั้นเนี่ยความน่าใช้ของ Bitcoin เนี่ยหรือทางคริปโตเคอเรนซีตัวอื่นเนี่ยอาจจะลดน้อยถอยลงไป เพราะว่าเงินจากทางรัฐบาลเองก็ทรงพลังไม่แพ้กัน แถมอาจจะโอนเร็วกว่าถูกกฎหมายด้วย และก็ฟรีด้วยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะขาดหายไปแน่ๆเลยนะครับนั่นคือความ privacy นะหรือแม้กระทั่งการที่ไม่ถูกควบคุมโดยทางรัฐบาล ไม่ถูกการบิดเบือนโดยทางการพิมพ์เงินต่างๆเนี่ยอันเนี้ยจะขาดหายไปแน่ๆเลย แต่ว่าได้ความ สะดวกสบายแล้วก็ได้ความถูกกฎหมายมานะครับ ซึ่งเนี่ยก็ต้องซัดกันอย่างนวลเนียเลย ถ้าเงินเป็นเงินดิจิตอลแล้วเนี่ยจะหน้าตาจะออกเป็นอย่างไร ซึ่งสุดท้ายทางเจมส์เขาก็ยังพูดถึง physical gold อยู่นะครับ เพราะมันเป็นอันนึงที่ มันก็ยังมีค่าตัวเองครับ ซึ่งเขาบอกว่าถ้าวันนี้เนี่ยเงินสดเนี่ยกระเดินกระดาษหายไปเนี่ยทุกอย่างไปอยู่ดิจิตอลหมดเลยนะครับ ทางเลือกหนึ่งที่ต้องถือเงินที่เป็น asset จริงๆ อาจจะเป็นทองคำก็เป็นไปได้ครับ สุดท้ายก็ยังวกมาเชียร์ทองคำอยู่นะครับแม่สมกับเป็นแฟนคลับทองคำจริงๆนะครับ ซึ่งนี่เป็นหน้าตายังไงต้องรอดูสงครามการเงินครั้งนี้นะครับ แต่ทางรัฐบาลเนี่ยคงไม่ยอมง่ายๆแน่นอน คุณอาจจะเห็นเทคโนโลยีอะไรต่างๆมามากมาย แต่ว่าอาจจะไม่ได้เร็วนะ ถ้ารัฐทำเองเนี่ยอาจจะค่อนข้างช้าหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่ามันบิตคอยจะไปได้ไกลแค่ไหน หรือแม้กระทั่งสองมุมนี้อาจจะดำเนินออกไปทั้งสองทางโดยที่มีโลกของมันเองก็ได้เป็นโลกคู่ขนานก็ได้ คุณชอบเงินทางภาครัฐก็เก็บไว้ส่วนหนึ่งคุณชอบบิตคอยก็เก็บไว้ส่วนหนึ่ง มันก็อาจจะออกได้หลายหน้านะครับโอเคมาสรุปคลิปนี้กันดีกว่าว่ารับความรู้อะไรบ้างคืออย่างแรกเลยเนี่ยทางเจมส์ประกาศเขาเชื่ออย่างยิ่งว่า regulator เนี่ยไม่ไก่กาไม่กระจอกและรัฐบาลเนี่ยไม่ได้ยอมให้คุณ แหมเสรีชนจะมาทำอะไรอำเภอใจเด็กรุ่นใหม่ทำสตาร์ทอัพจะเปลี่ยนแปลงระบบการเงินไม่ยอมง่ายๆอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าใครที่ควบคุมเงินก็คือคนที่ควบคุม politics หรือการเมืองนะครับ ควบคุม economy แล้วก็ควบคุมชีวิตประชาชนด้วย รัฐบาลไม่ยอมให้การผูกขาดการเงินนี้นะที่ผูกขาดมานับร้อยปีเนี่ยจะปล่อยให้กับเสรีชนบริหารกันอย่างง่ายดายอยู่แล้วนะครับ แต่รัฐบาลเองก็ไม่ได้อยากจะไปต่อต้านเทคโนโลยีอะไร แทนที่จะต่อต้านเทคโนโลยีปล่อยให้มัน run ไปแต่หาวิธีควบคุมดีกว่า ซึ่งการควบคุมนั้นเป็นเรื่องที่ทำได้นะครับ เพราะว่า infrastructure ของพวกคริปโตเนี่ยก็คือพวก network อินเทอร์เน็ตต่างๆ ไฟฟ้าต่างๆนานาถูกไหมฮะ ซึ่งพวกนี้แหมแบนได้ถอดปลั๊กได้ควบคุมได้หมดนั่นแหละนะครับ สุดท้ายรัฐบาลเนี่ยก็ต้องเอาเทคโนโลยีมาใช้เหมือนกันอย่างที่เกิดขึ้นในส่วนของ CBDC นะครับเงินดิจิตอลที่ออกมาโดยธนาคารกลางทางภาครัฐนั่นแหละ ซึ่งจีนเองก็เป็นผู้ที่ริเริ่มขึ้นแล้วทางเฟดทางยูโรเจมิเยนเองก็จะมาเหมือนกันเอาจริงมันคือเงิน fiat ดั้งเดิมนั่นแหละ แต่เพียงแค่เปลี่ยนรูปร่างจากเงินที่เป็นกระดาษนะครับเป็นเงินดิจิตอลแทนที่มีเทคโนโลยีบล็อกเชนรวดเร็วไร้ตัวกลางตรวจสอบง่ายโปร่งใสต้นทุนต่ำโอนฟรีอะไรก็ว่ากันไป ซึ่งนี้รัฐบาลเองจะต้องลง infrastructure ตรงนี้อยู่แล้วนะครับและทำให้มันถูกกฎหมายด้วย ถ้ามันถูกกฎหมายคนใช้อย่างแพร่หลายถูกสนับสนุนยังไงเนี่ยก็มีคนที่ใช้เยอะอย่างแน่นอน แต่อย่าลืมนะครับว่าเงินพวกนี้เนี่ยก็ยังถูกครอบงำนะครับโดยการบิดเบือนการผูกขาดจากทางภาครัฐอยู่ดี แต่ว่าถ้าคุณอยากถูกกฎหมายก็คงต้องยินยอมเรื่องของ privacy เองก็ตาม หรือว่าเรื่องของการ ผูกขาดครอบงำของรัฐบาลเองก็ตามครับ ซึ่งท้ายในถ้าการออกเหรียญตัวเองของรัฐบาลขึ้นมาเนี่ย คนที่น่าจะรับบทบาทเจ็บสุดที่คือน่าจะเป็นธนาคารนะครับ พวก payment gateway เช่น Visa Mastercard อะไรเงี้ยก็เป็นรายที่อาจต้องเสียวสันหลังนิดหนึ่งนะ เพราะด้วยตัวระบบเองถ้ารัฐบาลลงทุนเองเนี่ยมันจะไม่ต้องมี Visa Mastercard ก็ได้แล้วอะครับมันน่าใช้กว่าเยอะเห็นภาพไหมครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าเงินทุกอย่างเปลี่ยนเป็นรูปแบบของดิจิตอลเนี่ยนะครับคุณจะมีวิธีที่จะดึงตัวเองออกจากโลกดิจิตอลอย่างไรนะครับทางเจนก็บอกว่าทองคำเองก็น่าสนใจนะแหมยังเชียร์ทองคำนะครับก็ไม่รู้แหละคุณคิดยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็มาแลกเปลี่ยนความคิดกันได้นะครับขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้นึงกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะและอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรักด้วยนะครับและถ้าใครอยากจะฟังความรู้ห้องเรียนวงในดีๆเนี่ยผมไปซับตอนนี้ซับคริปโตเคอเรนซีมาแล้วนะครับก็เห็นมุมมองอะไรหลายอย่างที่เข้ามาเนาะโอกาสการลงทุนในโลก DeFi อะไรต่างๆเนี่ยก็เยอะเลยกับนักลงทุนคุณอยากตกเทรนด์โลกครั้งนี้ห้ามพลาดนะครับเพียงแค่110 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองรับความรู้จัดเต็มไปเช่นเดียวกันและยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้นะครับขอบคุณทุกคนแล้วเจอกันในห้องเรียนวงในนะครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.